สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่เทศกาลวันแห่งความรักแล้วนะครับ เราจะพาทุกคนมาทำเมนูสุดพิเศษ เพื่อที่มอบให้กับคนที่คุณรักนะครับ นั่นก็คือ Sandwich สตรอเบอรี่ Dulce De Leche ที่เต็มไปด้วยความรักที่เอ่อล้นใจนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะใช้ Flavor Library กลิ่น Dulce de Leche ที่เข้าได้กับทุกเมนูขนมหวานได้อย่างดี และมีเอกลักษณ์นะครับ ซึ่งกลิ่น Dulce de Leche นี้นะครับจะให้กลิ่นคาราเมลที่หอมมันเนย หรือ caramel flavor with buttery note นะครับ เพิ่มความหนักของกลิ่นด้วยเกลือทะเลหรือ sea salt ตามแบบฉบับของ Dulce de Leche จากยุโรป ที่จะทำให้ทุกเมนูขนมหวานมีความหอมกลมกล่อมตามแบบตะวันตกอย่างแท้จริงครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ครับในส่วนผสมจะมีวิปครีม สตรอเบอรี่สด น้ำตาลไอซิ่ง ขนมปังแผ่น และ Flavor Library กลิ่น Dulce de Leche ครับ ครับในขั้นตอนแรกนะครับ เทวิปครีมลงไปตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับ และสุดท้าย Flavor Library กลิ่น Dulce de Leche ครับ และใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีด้วยความเร็วปานกลางสักครู่หนึ่งนะครับ ให้น้ำตาลไอซิ่งละลายนะครับ การตีวิปปิ้งครีมนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะต้องเย็นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างผสมและอุปกรณ์ในการตีครับ พอน้ำตาลละลายแบบนี้แล้วนะครับ ให้ตีต่อด้วยความเร็วสูงครับ เรียบร้อยครับ ตีวิปครีมจนตั้งยอดแข็งแบบนี้นะครับ และต่อไปนะครับนำวิปครีมไปทำเป็น Sandwich ได้เลยครับ ปาดวิปครีมนะครับ ให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยนะครับ ในส่วนของความหนาเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในที่นี้ผมใช้ครึ่งเซนครับ ครับผมต่อมานะครับนำสตรอเบอรี่มาเรียงเลยนะครับ ใช้วิปครีมนะครับ โปะนะครับ ปิดให้ทั่วสตรอเบอรี่เลยนะครับ แบบนี้ครับ เกลี่ยอีกทีนึงนะครับนำแผ่นขนมปังอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ปิดลงไปเลย แบบนี้ครับ จากนั้นก็ตกแต่งนะครับ เก็บขอบของ Sandwich นิดนึงนะครับครับ และในขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำในส่วนของ Sandwich ออกมานะครับ ใส่พลาสติกแรปครับ จากนั้นเริ่มทำการใช้พลาสติกแรปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆกดไปทีละด้านนะครับ ก็ด้านนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอแรปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้ตัว Sandwich ของเราเนี่ยมีความแน่น เสร็จแล้วครับในส่วนของ Sandwich เดี๋ยวนำไปแช่ในตู้เย็นนะครับอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงและถึงจะนำออกมาตัดได้นะครับ และนี่ Sandwich ของเราก็พร้อมส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนที่คุณรักแล้วนะครับผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ อร่อยหวานกำลังดีเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ Flavor ของเราเนี่ยไม่มีสีมารบกวนจึงทำให้วิปครีมมีสีขาวนวลน่ารับประทานเหมือนเดิมนั่นเองนะครับและสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับนวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ Flavor Library ดีจริงๆพี่อิงการันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Flavor Library นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ